สบายดีพี่น้องสบายดีเมื่อสมองสบอน
มานี่ห่อกระป๋อง
ยายห่อข้าวต้มทุกคนห่อใส่ ถั่วเหลืองบ่แม่นถั่วดำแล้วก็กล้วย กล้วยจะมาใช่ไหม
ก็เรื่องอะไร
พอบ้านพอกาดแล้วจะประกาศอีหยังอีกทุกคน
กะเขาก็ซื้อยาไปทาง เขาช่องโลก
หึ
คือเขาช่องโล เขาไป ว่าหนังของ
เขาก็มาเขาน้ำเฮาบ่ บ้านอันนะบ่ พอบ้านเพิ่นประกาศเมื่อกี้นี่ทุกคนว่า ไปเสียประกันภัย เขาโลหนึ่งคือจะว่าเพิ่นว่า เขานะเสียแต่ในนี่ติ เสียแต่ในของยาพอโฮมนี่ อยู่อันบ้านนาบ่อนั่นเสียแต่เงินว่ะ คือจะว่าเพิ่นประกาศแนวนี้ เอาลงไปเสียในบ่อนวัดนี่แต่ว่าบ่หรือแนวใดเดี๋ยวน้องมวย สิไปนะถามเขาเจ้าใหม่ทุกคน เพราะว่า เสียค่าประกันภัยที่น้องมวยอันเว้าไปหั่นแหละทุกคนคลิปลงจากหันน่ะเนาะว่าอัน ผัวแทงเมียตายนั่นแหละทุกคนเพราะว่าสิแม่นเขาเจ้ามาเข้าประกันภัยนำเฮาเนาะเพราะว่า บ้านเขาเจ้าก็บ่ได้ไกลกับบ้านเฮาบ้านใกล้กันหั้นนะทุกคนเขาเจ้ามาเข้าประกันภัยนำเฮาก็ต้องได้เสียเนาะถ้าว่าเขาเจ้ามาเขาเจ้าตายเขาเจ้าเสียแนวนี้นะ ก็เสียประกันภัยหัวละ10,000กีบ ถ้าไล่สองคนก็คือหัวละ20,000เลยทุกคนนะไล่เป็นแนวนี้ซะเพราะว่ามันมีสองศพเด้ อันยาพ่อกับอัน บ้านนาบ่อที่ว่าแทงกันตายทุกคน เพราะว่าเสียภาพเดียวกันก็เลยไหลเป็นหัวละ20,000เลยซะ อีร้อยอย่างผ่านกล่องติลูก สบายดีปะลุงก่อนบ่ก่อนสิห่อข้าวต้มนะ
หมดต่อไปมันกูระคิม
กล้วยหมดเลยทุกคนยายแต่สิแกะลงมา เรากินกล้วยบ่ลูก เศร้าเจ็บและปากไหม เบิ่งแม่เบิ่ง ปินมาดู ปินมาดูเบิ่งขี้ซบนะ เบิ่งปินมาดีๆ ครีมหน่อยขี้ซบแตกทุกคนเมื่อวานนี่ เป็นยางแป้วนมเลย ขี้ซบนี่ถือปองเอี่ยมเบิ่งแม่เบิ่งดีๆฮะ คนดู
คนสองอย่างว่า
เพิ่นเหยียบผ้าห่มแล้วผ้าห่มเพิ่นยุบลงเลย บากปอกใส่ปองเอี่ยมเลือดแดงจวาย เจ็บอยู่ ไปรีนน้ำพอปะ ไปไป เจ็บปะ พ่อเลยลูกหน่อยเดียวนะพ่อเลย ขอบใจนะไหม ไปเล่นป่ะนี่ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ในบ้านก็เกิดเรื่องชุลมุนวุ่นวายพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็บุญบ้าน ว่าจักจะเก็บเข้า ประกันภัยเงินประกันภัยเสียชีวิตสองศพ มีโจรลักงัวลักควายอีกทุกคน เลยก็มีคนขังบ้าในบ้านอีก จักสิว่าจักเรื่องจักสิเอาเรื่องใดก่อนทุกคน บ่ฮู้จักแนวสิเฮ็ดนำ แถมบ่าวขวัญมาเว้าอีกมื้อเว้นนี่ว่าวันเสาร์นี่ว่ามีคนงัดฮ้านยาแหลสองสามมื้อคืนหลัง ว่าเอาผ้าห่มปิดกล้องวงจรไว้ แล้วก็งัดฮ้านทุกคน ฮ้านยาแหลหรือว่าฮ้านป้าบุ๋มนี่ทุกคน ฮ้านน้องอาเต้ ปี 2025 <laughs> ต้อนรับปี 2025 พี่น้องเอ้ย มีแต่เรื่อง
ยัง
อิหยังลูก หึ
ยังนี่
กล้วยลูก
ผู้ไอ
มะกล้วย
อี
สิพอได้แม่ เดี๋ยวจะคม ย้ำออกนะลูก อย่าบังกล้องนะ ป้าลุงบ่เห็นนะ
หาวะ
สบายดีป้าลุง
ไอ้ว่าคง
สบายดี อีร้อยสิกินอยู่ข้าวต้ม
อะไร
อีร้อยสิกินอยู่ข้าวต้มลูก หึ ปิดหน้ามาดู มาเบิ่งดูศพนะ มาเบิ่งดูขี้ศพนะ เลือดออกเลยนะ เบิ่งดูแม่เช็ดให้ เบิ่งแม่เช็ดขี้ศพให้ เบิ่งเลือดออกนะ นี่ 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 ไปเช็ดมือไป ไปเช็ดมือไป เออ ปิดหน้ามาพี้ ลอย ปิดหน้ามาพี้ ขี้ศพแตกทุกคนทั้งลุ่ม เอามาเปลือกมันนะ เอามาใส่มือแม่นี่ มา สิกินแบบนั้นเลยบ่ แซ่บบ่ <laughs> จะสิต้มน้ำต้มข้าวต้มนะแม่นี่ กินดีๆลูก บรรยากาศมื้อนี้ทุกคนเลย มีแสงแดด ฮ้อนแหน่จักหน่อย น้องมวยก็ซักผ้าตั้งแต่เช้าทุกคนเลยหากันแล้ว หากันตากแล้ว กลางบ่พอ เต็มลาวเลย สักเธอได้นั่นเต็มลาวเธอนั่น เดี๋ยวว่าใส่ ลอยเอ้ยลอย คิมน้อย ระวังงัวนะลูก เอาหม้ออะไรอย่ามันซน มื้อนี้ก็เป็นมื้อเขาเจ้าล้มงัวเนาะทุกคนเนาะ อัน เพราะว่า เขาเจ้าล้มงัวเอาแนวกิน ไว้ อันสังฆทานตอนเที่ยงมื้ออื่นทุกคนเอ้ย มื้อนี้นะเป็นมื้อ หยิบคันมักเบง เป็นมื้อกาเกียมตั้งกองบุญ น้องมวยกับคันบ่ยากก็สิลงไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งกันพี่น้องแล้วก็สิลงไปซอยเวียกซอยงานหั้นแหละ หากยายนั่นยายเพิ่นว่าเพิ่นสิลงไปหอน ไปหยิบคันมักเบงทุกคน ผู้เฒ่าผู้แก่เนาะหยิบคันมักเบง เงียบเหงาทุกคนเลย ยามนี่แหละก็บ่มีไผ ไผก็ไปไผไปมันไผก็ไปหาเงินหาคำ ตกยามช่วงฝนมากอะเฮ็ดไร่ใส่นา ปะ ไปถือเอาเกิบไปลูกไป ใส่เอาเกิบไว้ ใส่เอาเกิบ ใส่เอง ใส่ให้ถึงเบื้องลูกเออสบายดีปะลุงน้ำค่ะอยากไปน้ำแม่ สบายดีปะลุงก่อน ตีน ไปล้างตีนมาผัดเหยียบขี้ดิน มาพี่แม่อันนะให้แม่แป้งให้มาพี่ คุมใส่เกือบเอง ใส่แล้วโอเคสบายดีปะลูกก่อน
แม่อาโอ๊ตบอกนี่
ฮะ บ่ได้พอบ่ได้ไปลูก
เปิดไป
พอบ่ได้ไป พี่มาคืนทางนี้ลูก เอ้ยบ่ให้ไปน้ำดอกใส่คะแนนเลย ไปทุกคนเลยไปพอกันพูดแหละพอกันคลิปหน้าสบายดี